ชวนฉลองเทศกาลแห่งความรัก พักผ่อนสุดฟินในวันวาเลนไทน์ในบรรยากาศของครอบครัว สูบฉีดหัวใจให้ in love มาเติมเต็มคำว่ารักกันที่พิมพ์ธาราบีชรีสอร์ท เพราะวาเลนไทน์ถือเป็นเดือนที่พิเศษ อบอวลด้วยมวลความรักของผู้คนทั้งโลก นับเป็นโชคดีที่หัวใจดวงนี้ได้เปลี่ยนเป็นสีชมพูสดใส และจะเป็นการดีเพียงใด หากได้มาสัมผัสบรรยากาศความรักพร้อมกันที่ทะเล สร้างช่วงเวลาแห่งชีวิตคู่ไปด้วยกัน มาจูงมือกันเพื่อสัมผัสเม็ดทรายและกลิ่นไอทะเล แค่นึกก็นึกโรแมนติกสุดๆไปเลย และอะไรเอ่ยที่ขาดไม่ได้สำหรับการมาเที่ยวทะเล นั่นก็คือกิจกรรมกระชับความสัมพันธ์สุดพิเศษ เช่น พายเรือคายักชมความสวยงามของหาดแหลมแม่พิมพ์ไปพร้อมกัน หรือนั่งพักใจบนเปลผ้าใบเพื่อซึมซับบรรยากาศธรรมชาติ ซึ่งสามารถรับบริการอุปกรณ์เหล่านี้จากทางรีสอร์ทได้เลย หรือจะว่ายน้ำถ่ายภาพความประทับใจในทริปนี้ก็ดูดีได้อีก เรียกได้ว่ายิ่งเวลาผ่านไปยิ่งทำให้ in love มากขึ้น ทำให้ค่ำคืนในพิมพ์ธาราบีชรีสอร์ทอบอวลด้วยความหวานฉ่ำ และสามารถเลือกห้องพักได้ตามสไตล์ที่ท่านต้องการ พร้อมมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน บรรยากาศแห่งความรักเช่นนี้ อย่าลืมมาเช็คอินกันนะ จุ๊บจุ๊บ